ดูทีหลังใจเย็นๆใจเย็นๆเชื่อ
ไม่ใช่เราหรอกปูกลัวแตก
พากันดูอะไรนะ
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกเชื่อหนูไม่แตก
ตัวแตก
เอา
ปู ปูกาดำคู่นี้หนู
เอาละ
จ้า
นะ
ไม่
ใจถึงใจปู
ไม่เดี๋ยวไม่
อืม
ใจถึงใจปูกาดำคู่นี้
อืม
ไม่ครับปังผมกับภรรยาก็จะบำรุงสำนักปู่ฤาษีคำแสง
นั่นแหละ แต่อันนี้มันมันขึ้นแปดมาเลยนะ
แปดมาแล้ว
แปด
ขึ้นแปดมา
แปดแน่นอน
เดี๋ยวไปดู
ขึ้นแปดมานำ
ดูไบอันนี้บางดูไบเลย
กัน ครับ
ก้อนก้อนน้ำหมาก
ค่ะ
วันนี้มาดูก่อนนะ
มาให้ปูหน่อย
ผู้เชี่ยวชาญ
ปู่บอกว่าเลขแปด
ดู
ดูซิอบัง
นี่ท่านผู้เชี่ยวชาญ
มันขึ้นมาพร้อมกันนะเห็นไหมแล้วก็หางมาปุ๊บไล่มานี่เลย
ห้าแปด
พี่ยาวพี่ยาวต้องเก็บอันนี้เก็บอันนี้ ไม่ได้เข้ากัน
ตัวเบลเลอร์เลยห้านะ
แปด
อ๋อมามาด้วย
ห้า
นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่แล้วมาจบที่แปดเห็นไหม
แปดห้า ห้าแปด
ห้าแปดขึ้นเลย
ห้าแปดแปดห้า
อืม ห้าแปดแปดห้า
อืมแปดห้าแปดแปดห้า
อยู่ที่ใจละ
อืม
ใจถึงใจปู่
ว่าอยู่ตัวนี้แหละเนาะไม่ไปไหนหรอก
ใช่อยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนละ
ปู่นี่ ถ้าเที่ยวนี้ปังอีกปู่ต้องหลบไปอยู่บ้านหนูเลยบอกให้
ไปแน่นอน
ปู่ต้องหลบไปเลยไม่งั้นไม่ได้
อันนี้
สวยไหม
เดี๋ยวที่บ้านเดี๋ยวเรา
สวยสวย
อันนี้ไม่แตกด้วยเนาะปลายมา
พี่พี่ยาวเดี๋ยวให้พี่นากับไอ เด็กเรานั้นมาดูแลไม่มีคนดูแลปู่ไม่ต้องห่วง
อืม อ่ะใครดูรู้
ลมเข้าช่องนี้เย็นจัง
พรุ่งนี้วันอะไรอะวันอังคารใช่ไหม
อันนี้อันนี้เลขห้าใช่ไหม
อืม
พรุ่งนี้ได้ไหมลูก
ก็แปดต่อ
ไอไอ
อ๋อ
นี่ไง
ได้ค่ะวันพรุ่งนี้เช้า
หางแปดเนี่ยเห็นไหม
อ่
อ่า
หนูเอาไปเอาแต่เช้าเลย
า
เนี่ยหางแปดเนี่ย
เออเออพรุ่งนี้รีบเอาไปให้แล้ว
ครับ
แล้วก็
ก็
เออแล้วใครโทรหาให้หาคุณกิติพงศ์คุณหมวย
ขึ้น มันขึ้นมานี่ก่อนแล้วทีนี้หางมันก็มานี่นี่
อ่า
คะ
อืม
ฮะ
อันนี้
ที่ว่า
เพราะว่าวันนั้นที่ที่
ก็อันนี้ก็เป็น
แบงค์
คุยกับคุณกิต
ห้าเนี่ย
อืมอันนั้นก็เป็นเลขห้าแต่อันเนี้ยชัด
เขาไม่ได้แจ้งเขาแค่บอกว่า
ไม่ใช่
เนี่ยตัวใหญ่เบลเลอร์นี่
ไม่ไม่เออ
ห้ากับแปดด้วยเนาะ
เขาคุยแล้วหนูอาจจะเข้าใจกันไม่ถูกเขา
เออเนี่ย
แต่
บอก
เบล
นี้ว่า
แล้วว่าให้คุณไปขอดูบูโร
เลอร์เลย
แล้ว
สาธุ
ฉะนั้นการดู
ที่ใคร
สาธุ
นั่นน่ะ
บูโร
ถอย
เต็มเต็ม
น่ะเรา
มา
เลย
ต้องเป็นคนสวด
ถอยมา
แบงค์กรุงศรี
เองเขาโทรมาก็
หืม
วันนี้ทำพิธีอะไรสวด
ไม่รับเลยนะคุณศรีอ่ะเขาโทร
ไม่มีค่ะ
สวดยก
โทรมา
นี่
อำนาจ
ถ้าโทรมาหนูก็รับ
ไม่โทรโทร
ยก
สาย
โทรมา
โทร
นะครับ
ช้า
กิติพงศ์
ยก
อันนี้
โทรหากิติพงศ์ไม่รับ
อำนาจยกดวงยก
โอ
เลย
วาสนายก้บารมี
เพราะว่าวันนี้คุยสายเปิดโฟนให้พี่คมขาย
อันนี้สวยเลยอันนี้สวย
หืม
ฟังเขาบอกผมโทรตั้งหลายคน
นี่วันนี้นำมาสอง องค์
สององค์มีสององค์แค่นั้นเอง
คนที่คนที่ป้าต้อยใช้นี่ไม่ใช่ระดับเล็กๆนะลูกระดับเขตนะไม่ใช่ระดับเล็กๆนะ
สององค์มีแค่สององค์นะ นี่นะครับ
ระดับเขตนะที่ป้าต้อยใช้งานเขาอ่ะไม่ใช่พวก
อันนี้ก็นำมาสององค์เหมือนกันนะซ้ายขวานะครับ
เด็ก เสมียนเดินไม่ใช่นะ เขาเป็นผู้จัดการเป็นอะไรกันมาแล้วแล้วขึ้นเป็นเขตนะผู้จัดการ
อืม เจ้าภาพมาถวายเงินครับ
ประทัดห้าพันนัด
แล้วก็มาถวายประทัดห้าพันนัดเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะตรง
ปังปัง
ถวายองค์ปู่เจ้ากระดำอีกนี่นี่
กับเลข นะปังไหม
ปังมากเลยที่ผ่านมา
ปัง
เต็มเต็ม
อืม
ประทัดห้าพันนัด
วันนี้เอาประทัดมาให้ห้าพันนัด นะครับ
ปัดจุดเดี๋ยวจุดอันเนี้ยเดี๋ยวจุดเลย
เดินทางมากว่าจะถึงนี่ <laughs> ลำบาก
โอ้วันนี้
ออกจากบ้านออกจากบ้านตั้งแต่เก้าโมงครึ่งอะปู
วันนี้ยอมรับล่อไปสิบชั่วโมง
ออกออก
โอ้โห
ไม่เดี๋ยวซองค่ะ
จากบ้านเก้าโมงครึ่ง
ใช่
มาถึงสำนัก
ทาน คุณท่านปู่ครับมีมีซอง
หกโมงเย็นพอดีเลย
หกโมงทุ่มหนึ่งพอดีเลย
มีซองเงิน
หกโมง
ทำ
ถวายท่านอยู่
เกือบหกโมงกว่านิดหน่อยจับเวลาอยู่
เอ่อหกโมงนิดหน่อยหกโมง
ซอง
พี่อย่าเพิ่งเอาเข้าไปดิพี่อย่า
นิดนิด
อ่ะ
เพิ่งทำไปทำไม
เอาไม่เอาเอาเหรอ
อ่านะครับเดี๋ยวไปจุด
ไม่ใช่พี่จะเอาเข้าไป
เอา
ประทัดกัน
ทำไมให้เด็กสองคนนะ
อ๋อ
ว่าจะมีตัวเลขที่
อ๋อไม่ไม่ใช่
เอาเผื่อเขา
ต้องการ
อ๋อ
จะได้รีบกลับ
ไหม
อ๋ออ๋อ
ปู่เจ้ากาดำ วันนี้ลูกหลานได้เอาประทัดมาจุดถวายองค์บรมครูปู่เจ้ากาดำก็ขอให้องค์ปู่ประทานโชคประทานลาภประทานเงินล้านให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาของข้าพเจ้าด้วย ซื้อไว้แล้วก็ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลใหญ่ๆมีโชคมีลาภมีเงินมีทองร่ำรวยเด้อปู่เด้อ
สาธุสาธุ
ขออธิษฐานเลยปูอธิษฐาน
อืม
อ้าวอ้าวขออธิษฐานหน่อยเอาอธิษฐานหน่อย
หน่อย โอ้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 
จุดลดบารมี
ขอองค์ปู่เจ้ากาดำบันดาลโชคลาภบันดาลเงินทองบันดาลความสำเร็จให้แก่ข้าพเจ้าและลูกหลานทุกคนสา
สา
ธุ
สาธุสาธุ
จุดเลยจุดเลย
อ่ะ
ที่ มาเลย
บอกว่าอะไรนะแม่
บอกว่าให้ปังอย่างเดียวแล้วก็ปังจริง
อ๋อบอกว่าปังอย่างเดียวก็ปังจริงๆปังจริงๆนะครับก็
ๆอ่ามาเหอะมา ดูเสื้อที่ใส่นี่ดูเสื้อที่ใส่
เสื้อใส่ก่อนเสื้อก็สวย
ดูเสื้อที่สีอะไร
อ่า ตรงนี้ละก่อน อืม สาธุ
บันดาลโชคลาภ บันดาลเงินบันดาลงานบันดาลความสำเร็จให้แก่ข้าพเจ้า นางรัตนากรวัชโรไทย ขอองค์ปู่เจ้ากาดำบันดาลโชคลาภบันดาลทรัพย์บันดาลความสำเร็จ ให้แก่ข้าพเจ้านางรัตนากรวัชโรไทย ขอองค์ปู่เจ้ากาดำบันดาลโชคลาภ บันดาลทรัพย์บันดาลความสำเร็จให้แก่ข้าพเจ้านางรัตนากร
สาธุสาธุขอให้พระเจ้าบันดาล ปัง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 เหมือนเสียงประทัดนี่แหละ
หลักล้าน ที่เอามาใหม่นี่จัดการ งวดนี้ปังนะเดี๋ยวจัดการเอง
เสียงดังดีเสียงดังดีปัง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 
ขอให้เป็นเลขนี้นะ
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 <laughs>
เลขอะไรลูก โอ้ยเป็นเลขนี้นะ
เอามาดูเอา เอามาดู วันนี้มาถวายอะไรด้วยนะ
โอ้ยผลไม้
วันนี้มาถวายผลไม้ด้วย
ถวายผลไม้ถวายหลายอย่าง
แล้วก็ หลายอย่างเป็นเจ้าภาพถวายองค์
เอ่อองค์พระนารายณ์องค์ใหญ่
พระองค์พระนารายณ์องค์ใหญ่เป็นเจ้าภาพนะครับ
ค่ะแล้วก็เป็นเจ้าภาพอันใหม่ปู่กาดำ
อันใหม่องค์ปู่กระดำอีกสององค์เป็นเจ้าภาพ
โอ้สุดยอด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 อืม
โอ้มาได้แล้วนี่ไง นี่ไง มาแล้วมาแล้ว
สวยสวยสวยมีตัวนี้แล้วโอ้โห
แปดห้า ห้าสองไหนขอดูใหม่ๆดิ ขอดูอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
อืมเลขนี้
เอาเยอะครับได้เยอะ
ยอด
เลขนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลยสุด
เลขนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
ยอดเลยตรงใจเราเลย
ตรงใจตรงใจ
โอ้โห
สุดยอดเลย
ครับผม
มาแล้วอ่ะนะครับ
อืม
เลขรวมกันทั้งหมดเลย
สุดยอดเลย
ไอ้ครับสามห้า
ห้าพันนัดครับ
ห้าพันนั้น
ห้าพันนัด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายผมถ่าย
อ่ะ
ครับ
อะไรเขาเขียนว่าอะไรอุดมอะไรนะอุดม
ไม่ได้เห็นเลยพี่
กำลังทำพิธีเสร็จ
อุดมทรัพย์
อุดมทรัพย์
โอ้อุดมทรัพย์
ครับผม
อุดมทรัพย์
ครับผมครับผม
โอ้ยขนลุกเลยเหรอ
คนลุกเลย <laughs> อ๋อคนลุกเลยจุดแล้วได้เลขนี้ด้วย
อธิษฐานจิตดีๆลูก
อืม วาสนาดีนี่ไปทำในวิหารนั่น
วันนั้นน่ะเขาก็มาบินเฉียวบ้านด้วย อันนี้ด้วยความศรัทธาสาธุองค์ปู่เจ้ากระดำบินบินผ่านบ้านด้วย
อืม
เขาก็บอกอ๋อองค์ปู่เจ้ากระดำบริวารบริวารมามาเยี่ยมเหรอคะเราก็พูดตามภาษาความที่เราศรัทธานะตามที่เราศรัทธานี่เราก็พูดตามภาษาเราว่าโอ้องค์ปู่เจ้ากระดำส่งบริวารมาเยี่ยมลูกเหรออะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วหนูก็เดินหนูก็พาน้องเฮงๆเดิน
อืม นั่นแหละ
สักพักก็บินมาอีก
อืม
แล้ววันที่ปู่ไปอ่ะก่อนวันที่ปู่ไปอ่ะบินมา
นั่นแหละ
แต่วันที่ปู่ไปอ่ะไม่มานะ
ไม่มา
ไม่มาแต่วันรุ่งขึ้นมา
จะมา
กา
อืม
กา นี่คือความจริงพูดแล้วก็ขนลุกสู้เลย
อืม
แต่ว่าคือหมู่บ้านเนี่ย จะมีกาอยู่สองตัวดำสองตัวจริงๆแต่ว่าจะไม่ค่อยมีคนคือจะไม่ค่อยให้ใครเห็นนาน
ลูก เหมือนลูกศิษย์ปู่ที่ที่มานอนอยู่นี่ประจำว่าวันนี้น่าจะเผาแม่เขาวันที่แม่เขาตายก็บอกว่าอีกามาเป็นร้อยตัวเลยมันเป็นปรากฏการณ์แล้วลูกลูกศิษย์เขาก็นับถือเราด้วยไง
ๆโอ้ อืม ค่ะ
อ่าก็ เขาบอกว่าปู่ส่งบริวารมา
อืม
พาแม่กลับไปแล้วอืมเป็นร้อยตัว
โอ้โห
อืมจนเขางงอ่ะ
อืมอืม
อืมทำไมมาเยอะจัง บอกว่านั้นแหละมารับกลับไปแล้วอืม
ค่ะ
นี่กำลังนั่นอยู่ กำลังจะ
เกี่ยวกับอำนาจวาสนาบารมีเกี่ยวกับ
ค่ะ
เออ
โชคลาภเงินทอง เมตตามหานิยมการทำมาหากิน
ค่ะ
อืม แล้วอีกาเนี่ยจะจะบินสูงกว่านกอินทรีนะ อืม บินสูงมาก นอนสูงด้วย อืม นี่หมายถึงอำนาจวาสนาบารมีอยู่แต่ที่สูง อยู่ที่สูงต้นไม้ใหญ่ๆยิ่งใหญ่อีกายิ่งจะนอนอยู่ที่สูง จะไม่นอนที่ต่ำ อืม
ที่หมู่บ้านป้าอะปู่เห็นไหมออกมาแล้วจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งอยู่เนี่ยเนี่ยต้นไม้ใหญ่อ่ะ
อืม อันนี้คือปูเล่า
ที่พี่บังเห็นไหม
เล่าความเป็นธรรมชาติให้ฟังนะของอีกา
ค่ะอืม
จะได้จะได้เข้าใจ หนึ่ง เวลาออกไปหากิน อีกาจะกินของที่ตายแล้ว เปรียบเสมือนเราเวลาจะทำอะไรสิ่งนั้นคือของตายที่เราจะได้มาโดยแบบง่ายดายโดยไม่ต้องไล่ล่าหา
สาธุ สาธุสาธุ
สังเกตไหมเราขับไปตามถนนเนี่ยกาจะกินซากงูโดนเหยียบซากอะไรโดนเหยียบของตายมันอยู่แล้ว ฉันจะกินตอนไหนก็ได้
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
เออ แล้วความแคล้วคลาดปลอดภัย มีใครเอาอีกาไปกินไหม
ไม่มี
มีใครยิงไหมไม่มี
ไม่มี
อืม ฉะนั้นคือแคล้วคลาดเขาอยู่ในตัว ทุกคนเห็นเขาปุ๊บ จะเกรงกลัวทันทีนั่นคือบารมีของเขามีอยู่
เกรงกลัวเขา
อืม จะมองว่าเขาไม่ดีไม่ได้ แต่เรายังไม่กล้าทำอะไรเขาเลย ใช่ไหม อืม นั่นแหละ นั่นคือเขามีความแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ในตัว มีบารมีอยู่ในตัว ไม่มีใครกล้าทำอะไรเขา กลัวจะมีอันเป็นไป ถูกไหม นั่นคือเขามีวาสนาอำนาจบารมีแล้วสามนอนที่สูง จะไม่นอนที่ต่ำ จะนอนแต่ที่สูง เปรียบเสมือนเรานี่แหละ อำนาจบารมีจะสูง จะอยู่แต่ที่สูง
ไม่เคยเจออะค่ะ
อืม
เราก็เลยสงสัยว่าโอ้
แล้วเวลาเวลาบางคนนะ วางยาอีกานะ วางยาให้กินนะ แต่คลุกข้าวเนี่ยนะ ไม่กิน
อืมมีวางยาด้วย
อืม ไม่กินฉลาด เป็นฉลาด ไม่กินเขี่ยทิ้งเลย อืม
โอ้ย
สัญชาตญาณเขา
ลมดีจังเลยอ่ะ
แล้วอีกอย่าง
ลมเย็น
อืม
หนึ่ง
โอ้โห
เขาบอกว่ากาเป็นลักเล็กขโมยน้อย จริงๆไม่ใช่ ถ้าลักเล็กขโมยน้อยคือต้องย่องแอบไป เหมือนแมว ย่องแอบไป นั่นคือการลักเล็กขโมยน้อยไปหากิน แต่กาจะมาจะร้องบอกก่อนอันดับแรก จะให้สัญญาณมาก่อนเลย เหมือนฝนจะตกฟ้าต้องร้องก่อน กาจะออกหากินจะต้องร้อง
จ้า
ก้า ก้าก้าเขาเตือนเราว่ากามาแล้วนะ
จ้าจ้า
ให้เก็บของ ถ้าไม่เก็บฉันกิน แสดงว่าของนั้นไม่มีเจ้าของฉะนั้นเขาร้องบอกก่อนแล้ว
อ่า อ่า
แต่เราก็ยังไม่เก็บ เราก็ยังตากแดดตากอะไรไว้ เออ รู้ว่ากามา พอกินปุ๊บก็บอกว่าการลักเล็กขโมยน้อย จริงๆเขาร้องบอกก่อนแล้วว่าเขาจะมา ให้สัญญาณแล้วว่ากา เขาร้องบอกก่อนล่วงหน้าด้วยซ้ำว่าเขาจะมา อยู่ที่เราจะเก็บหรือไม่เก็บแค่นั้นเอง ถ้าเราไม่เก็บก็แสดงว่าสิ่งนั้นฉันกินได้ เพราะว่าฉันร้องบอกแล้วว่าฉันมาแล้วคุณไม่เก็บเองฉันกิน
ค่ะ
ยินยอมเลยหมดเลย
อืม <laughs> แดงแดงฤทธิ์
แดงรางวัลที่หนึ่งนะปู่ ขออีก
ตอนที่ปู่สเก็ตภาพรูปออกมาปู่ก็นั่งนั่งสมาธิจาก็ร้องทั้งวันอีกคนหนึ่งก็นั่งวาดอย่างนี้แหละอย่างนี้อย่างนี้แต่ปู่เป็นคนนั่งอย่างนี้ ว่าจะวาดรูปแบบไหนแบบไหนวาดวันเดียวสเก็ตวันเดียวก่อนที่จะปั้นขึ้นมา ถ้าองค์ปู่จะมาช่วยเหลือลูกหลานลูกศิษย์ลูกหา ต้องให้ลูกศิษย์ลูกหา มีโชคมีลาภมีเงินมีทองหมดหนี้หมดสินร่ำรวย อืม ปู่จะขอไว้อย่างนี้ถ้างั้นถึงจะสร้างให้ ต้องสร้างปาฏิหาริย์ให้เห็นก่อน อืม ตั้งแต่เริ่มสร้างมาเลย
ก็
อืม จนกระทั่งมาสร้างวิหารนี้ให้ ก่อนที่จะสร้างวิหารนี้ปู่ไม่ได้สร้างวิหารนะ ปู่สร้างกระท่อม ว่าจะเป็นกระท่อมนั่งริมน้ำเวลาใครมาก็จะนั่งพักนี่
ครับ
อ่านั่งให้อาหารปลาอืม ก็ขึ้นทำหลังคานี่แหละคุณประวัตินี่แหละก็มาถ่าย มาถ่าย นั่นแหละก็เลยกลายเป็นวิหารเพราะว่าปู่ไปเขียนตัวเลขไว้ข้างบน อืม ขึ้นบนหลังคาก็ไปเขียนให้วันนั้นเขียนอะไรนะ
ตอนหลังมา
ห้าศูนย์ห้า
สองห้า
สองห้าเจ็ด
อ่าเจ็ดเอ่อห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
สองห้า
กับสองห้า
แล้วมันออก เจ็ดสองห้าบนเจ็ดศูนย์ล่าง
อืม
บนล่าง อืมแล้วงวดที่สองมาออก เจ็ดห้าศูนย์ไอ้สามตัวนั่นแหละวนอยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
คนที่มาดูเขาก็ได้นะมันก็เลย ก็เลยกลายทำให้ท่านเลยทีนี้
อืม
อ
อ่า
ที่มา
ืม
แล้วมาที่หลังอีกเขาก็จะถามว่าปู่ให้อะไรอืม ยก หลังคาห้าชั้น ฉัตรเก้าชั้น เทพื้นเลขเจ็ดกูก็ให้ห้าเจ็ดเก้า มันออกเจ็ดห้า เจ็ดเก้าล่างเจ็ดห้าบน
โอ้โห
อืม มันก็ออกมาทั้งหมด แล้วก็ยกฉัตรเสร็จปู่ก็ฝัน ฝันว่าฉัตรหักลงข้างล่างเก้าศูนย์ลงล่างแน่นอนปู่บอกงี้
อืม
เก้าศูนย์ กับสี่สี่เก้าใช่ไหม
อืม
ปู่บอกอ่าแต่ว่าเขียนไว้ในนั้นอ่ะสี่ห้าเก้าแต่ว่ามาบอกให้ลูกศิษย์เขียนให้อ่ะสี่สี่เก้ากับเก้าศูนย์ล่างแล้วมันออกเลขท้ายสามตัวสี่สี่เก้าเก้าศูนย์ล่าง
กับเก้าศูนย์
โอ้
อืม นี่แหละก็เลยได้ได้ทำให้ท่าน ก็เหมือนเอาประตูมาไง อ่ะ เอาประตูมาปู่ก็ตีประตูนะเอาประตูมาแล้วสองบาทแปดสองแปดสองสองแปด
อืม
แต่หนูอ่ะหนูเห็นอ่ะหนูเห็นมาหลายหลายอันอ่ะหนูก็เห็นตามที่ปู่พูดอ่ะ ที่หนูเห็นจะมีเจ็ดศูนย์หกหนึ่ง แปดสองแล้วก่อนก่อนนั้นมันจะมีอีกสองอันมีมีอะไรเจ็ดห้าหรืออะไรเนี่ยหนู
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเจ็ดอ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วก็มีเจ็ดห้าด้วย
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง อ่า นั่นแหละ
แต่ด้วยความที่เราเห็นเราเราไม่ซื้อตามค่ะไม่ซื้อเลยจนกระทั่งมาวันนั้น ไม่เคยไม่เคยถูกกับปู่นะตอนที่หนูยังไม่มาแต่วันที่หนูมาคราวที่แล้วอ่ะที่หนูมาวันที่เก้าธันวา
อืม
หนูมาด้วยศรัทธาแล้วก็กำลังใจที่จะมาหาปู่ ถึงได้กลับไปก็ปังปุริเย่
นั่นแหละ มันมันจะมันจะเป็นอย่างนี้แหละบางทีความฝันมันก็อีกแบบหนึ่ง
อืม
บางทีปู่เขียนก็อีกแบบหนึ่งนะ
ค่ะ
เขียนแบบว่าอยากเขียนอะไรก็เขียนช่างอยู่เนี่ยจะจะรู้ดี ถ้าเขาฉาบตรงไหนก็จะให้ปู่เขียนตรงนั้นเขียนเลย เออเขียนเลยอย่างเงี้ย ให้เขียนให้ เขียนเสร็จแล้วเราก็ไปฝันแล้วก็ย้ำเหมือนไอ้ตอนเจ็ดหนึ่งปู่ก็ฝันว่าไอ้ ฝันว่า แทงมีผีปอบมาบินมามันมาเกาะต้นไม้ปู่ก็ไล่เอามีดฟันมันก็วิ่งไปแล้วทีนี้มันก็โดดลงดินปู่ก็แทง แทงในดินอ่ะทีนี้เห็นพระเนี่ย พระปางเปิดโลกเนี่ยอยู่ในดินแล้วก็เอาขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นลูกศิษย์ก็เอาพระปางเปิดโลกเนี่ยมาให้แต่ว่าปู่ตีว่าแทงเนี่ยเป็นเจ็ดหนึ่ง อืม แล้วก็สองคนหาบ อืมปู่ก็เลยว่างวดนี้มันจะเป็นเลขหาบถ้าหาบก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งเจ็ดหนึ่งมันก็ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
โอ
อื้ม
เป๊ะเลย
อืม
อ่า
ก็อันนี้ก็ฝันเห็นแต่มีดแล้วนี่
อ่ะ
มีด
เออสองครั้งละ
สารวัตรอย่าลืมนะ
สองครั้งละ
มี
เออ มีดก็เลขเจ็ดอยู่แล้ว
แต่ แต่แต่สารวัตรพี่ชอบปู่หนูชอบองค์เนี้ย
อืม
องค์ใหญ่นะ
เขาปั้นสวยจังเลยเนาะรูปปั้นเขาสวยมากเลยมาจาก
สวยสวย
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลัง
เขมร
อืม
ปีใหม่เราต้องเคลียร์องค์นั้นให้จบ
สวยจังเลย แล้วองค์ปู่เจ้ากาดำเขาก็มีอยู่แล้วนี่นะ
สององค์นี้รับเป็นเจ้าภาพแล้วนะปู่
อืมใช่ครับ
คะ เขาก็ปั้นของเขามาอยู่
อืมแต่
องค์ปู่กาดำ
แล้ว
นิมิตนิมิตของปู่จะอย่างนี้แหละทรงทรงขอมหมดเลย
แล้วก็อิ่มเชียวปั้นสวยอิ่ม
อืม อิ่ม
อืม
เออ
ดุดัน
ดุดันใช่มีพลังอำนาจมาก
มีพลังอำนาจอยู่ในตัวเองอืม
แล้วตรงนั้นลูกก็เออท่านคุกเข่าข้างหนึ่ง
คุกเข่าข้างหนึ่ง
สวยจังเลย
อืมแต่รูปที่ปู่สร้างเนี่ยเป็นรูปรูปธานี นั่งทาน
นั่งบัลลังก์
อืมนั่งทานี
สวยนั่นก็สง่างาม
เหมือนในในในรูปวาดนะแต่แต่รูปนั้นจะเป็นประธานพร
ใช่ ค่ะ
อืม
ปู่แล้วไม่มีรูปบ้านเหลือให้ลูกกลับบ้านบ้างเหรอเนี่ย
อันนี้เป็นต้นแบบเลย
อืม
<laughs>
เป็นต้นแบบเลย
ท่านสร้างนี้กำลังเหมาะนะคะ แบบพอดีพอดี
จ้ะ พอดีพอดี
เหมือนเหมือนกับ แยกของนครวัดนครธมเลยมาสักส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่ง
นั่นแหละ นั่นแหละ
เป็นห้องห้องหนึ่ง
เนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ยเหมือนเลย
เป็นห้องห้องหนึ่ง
เย็น
หืม